สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูรถดั้มที่ช่างเบิ้มทำเลยครับ อันนี้ก็พ่นสีไปแล้ว โอ้ เล่นสีเขียวไทยรัฐเลยครับ การพ่นสีนี่ก็โน่นเลยครับ ยกให้อาจารย์หนอง ช่างสีมือฉมังของครูเรืองแสงเลยครับ เออ เข้าท่าเลยสีนี้ ครับ นี่เขาลงแลกเกอร์ยัง โอ้ โอ้ สวย สวยไปอีกแบบเลย ใหม่ๆ มันก็ดูสวยอยู่นะครับ ถ้าสีแบบนี้ นานๆ ไปก็อาจจะไม่ค่อยเงา ก็ดูเป็นอีกแบบหนึ่ง เริ่มขึ้นฝาหน้าแล้ว ฝาสำเร็จ ไม่ได้มาเยี่ยมหลายวันแล้ว ก็งานก็เดิน 80% แล้ว ช่างเบิ้ม
เอ้ย
ช่างเบิ้ม
ไปวัด เอามาซอยกินบ่
มาซอยซักผ้า ซอยเฮ็ดกับข้าว
บ่แม่นเอามาซอยใส่เงินบ่
บ่ บ่ เขาบ่ใส่ปานใดดอก
เออ
เอาอีหลี
ใหม่ๆ มาทันใส่แล้ว <laughs> ใหม่ๆ นี่ เก็บนะพี่เนาะ
นี่ครับ กำลังจะทำจ็อกกี้ เอาเต็มเสาเลยบ่
บ่ 30 เซน
โอ้ เสานี่ก็ใหญ่เนาะ อ้วนโพด
45
โอ้
เสาใหญ่
ๆ เสา 45 นะครับ
ไม่ชอบเสาน้อย
ดูไปอ้วนเลย
บ่
ฝาหลังก็ขึ้นแล้ว อันนั้นก็น้อยโพดเนาะ น้อยโพดบ่
อันใด กกหัวแล้วนะ
เออ
อันนั้นน่ะก็กกหัวแล้วนั่นน่ะ
แม่นบ่
เออ
อ๋อ แสดงว่ากระบะมันชิด
เออ
มันน้อยไหม เบิ่งไปเว้ย
น้อยเลย พี่เด็กจงอางพี่เด็กมันพาใหญ่ เอาจังซี่เนาะ
<coughs> เออ เขาก็พับมาแล้วเนาะ พับมาส่ำนั้นก็ส่ำนั้น
พับมาก็พับ กูบอกว่าให้พับ 20 เซน แม่งฟาดมาให้กู 22 21 4 มิลกับ 22 มันห่างกันจักเซน เส้นหนึ่งว่ะ 6 มิล เออ ตามสภาพ ขี้คร้านตัด
เออ ให้เต็มขึ้นลงได้ก็พอแล้ว เอามันปิดนี่ไปมันแทบสิบ่เห็นดอกข้างๆ เห็นแต่ตัวนี้แหละ
นี่เขาว่า โอ้ น้องเตี้ยเอาผู้สาวมาซอยใส่เงิน
สมชายบ่
เออ สมชายบ้านนาแหละ
เออ มือมาฮอดพอดี เขาก็เข้าไปพอดีแหละ <laughs> ได้จังหวะกันเบิดเลย ช่างเบิ้มก็ทำคนเดียวเหมือนกันครับ ก็แก๊กๆ พอดีช่างสีมาพ่นหัวพ่นไว้ก็พอได้ช่วยกันจับ ของเขาก็ได้ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหลือแต่ของผมแล้วครับ ไปเรื่อยๆ ก็จ็อกกี้นะครับ ก็สไตล์ใครสไตล์มัน โครงฝาท้าย ประมาณนี้ บึกบึนแข็งแรง
ฝาข้างเฮ็ดแบบให้เขาเย็บมาบ่คือบ่เลย
แบบใด
วางยากว่ะ
แบบใด
แบบที่เขาเฮ็ดสำเร็จมาเนี่ยนะ บ่คือ
แม่น ไอ้ตัวนี้เราต้องมาวางเอง จังง่ายเนี่ย ตัวฉากเนี่ย
เออ
ไปบ่า ไปบ่า
เขาขยับได้
แม่น
เขาขยับเข้านอกเข้าในได้
เออ
ตัวนี้มันไม่มีปัญหาดอก ตัวนี้มันไปทีหลังก็ได้ เฮ็ดมันเลย
จังซั่น ถ้าเฮาสิเอาเนี่ย ต้องให้เขาลดเลยข้างละเส้น จะมาติดตั้งง่าย อันนี้เป๊ะๆ แม่นบ่ เสาจนไอ้เป๊ะๆ โพด บางทีมันติดยากจังว่าแหละ เอา
เนี่ยเวลาตะขอเนี่ยเป็นตัวสนิทมันจะไม่ค่อยเนี่ย ลงขึ้นเสา แก้ตัวนี้
ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาอัปเดตเรื่อยๆ เอา พอดีผ่านมาแถวนี้ก็มาถ่ายสักหน่อยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ